ทำข้อเสนอแผนประกันให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้เราเป็นประกันสุขภาพเหมาจ่าย ไอเฮลท์ตี้อัลตร้า ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเบี้ยประกันสัญญาหลักสัญญาเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ เห็นความคุ้มครอง เห็นตารางผลประโยชน์ ตามตารางจะมีหมวดต่างๆค่ะ มีข้อยกเว้นทั่วไป และลูกค้าจะได้เห็นประมาณการค่าเบี้ยประกันในแต่ละปีด้วยนะคะ หลังจากส่งข้อเสนอค่ะ ลูกค้าก็ได้มีการนัดเพื่อเจอกันขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งวันนี้นัดเจอกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะ นัดเจอกันที่ร้านสตาร์บัคที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ มีร้านสตาร์บัค2แห่งค่ะ เดินหากันสักพักหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าไปกันคนละร้านค่ะ และแล้วเราก็เจอลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้านะคะ ปิดยอดประกันสุขภาพ ไอเฮลท์ตี้ แผน Silver ค่ะ